พอหลังจากที่ทำแซกีไปเนี่ยคือ มันขึ้นเลย
ครับ
แต่ว่า คือตอนเนี้ยคือมันคล้ายๆกับว่าบริวารยังไม่มีเยอะอะไรประมาณนี้คือมันไม่ balance กับปริมาณงานกับบริวาร คือยังหาคนมา support อยู่ดีอะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องยาก ตอนที่เจอเขาครั้งแรกนะครับผมบอกตรงๆว่าเลยว่าหลังจากที่เขาเล่าปัญหาให้ผมฟังแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพการงานเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคิดอย่างคนมีเหตุมีผลนะ โอกาสในเรื่องของคดีความโอกาสชนะก็น้อยเต็มทีโอกาสเรื่องสุขภาพที่ฟังดูแล้วผมก็ว่ามันยาก แต่อย่างที่บอกว่าความตั้งใจเขาเนี่ยมีความตั้งใจผมเองผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแหละ โอกาสมันยากเพียงไหนเนี่ยแต่ผมก็เชื่อมั่นว่า วิธีการทำแซกีถ้าสถานที่มันถูกต้องวิธีการถูกต้อง การไล่สอบทานปัญหาถูกต้องเนี่ยมันย่อมมีทางออก ผมเองผมก็ไม่ได้รับปากนะว่าเขาจะผ่านปัญหาได้ผมเพียงแต่บอกว่าผมบอกได้เลยว่าทำแล้วมันจะดีขึ้น แต่สุดท้ายผมก็มารู้ทีหลังว่าปัญหาทั้ง3เรื่องที่เขาทำเนี่ย ผ่านฉลุยหมดทั้ง3เรื่องเลยครับรวมทั้งปัญหาที่ไม่น่าเชื่ออย่างเรื่องของสุขภาพและก็การชนะคดีความที่เขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ด้วย สำหรับคนที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วสนใจในเรื่องของแซกีนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ สำนักฮวงจุ้ยกระแสธาตุครับ